เรื่องนี้ค่ะกลายเป็นกระแสในโซเชียลทีเดียวเลยนะคะคุณผู้ชมเป็นภาพคุณลุงท่านหนึ่งค่ะมักจะขี่ซาเล้งมาทานก๋วยเตี๋ยวที่ร้านนี้เป็นประจำเลยนะคะสุดท้ายแล้วอ้าวเจ้าของร้านบอกเป็นตำรวจหรือนี่ไปชมภาพกันค่ะ กลายเป็นขาประจำของร้านเนื้อตุ๋นปลาเด้งห้าแยกเกาะยอจังหวัดสงขลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะจนเจ้าของเนี่ยก็ต้องมาโพสต์ภาพแล้วก็เรื่องราวลงบน เฟซบุ๊ก ของร้านรวมทั้งกลุ่มคนขายก๋วยเตี๋ยวกรณีที่มีลุงคนหนึ่งค่ะมักจะสวมเสื้อผ้าเก่าๆสวมเสื้อตัวเดิมๆขี่รถซาเล้งมาแล้วก็คล้ายกับคนเก็บของเก่าค่ะแวะมานั่งกินเกาเหลาที่นี่เป็นประจำทุกครั้งเลยนะคะเจ้าของร้านบอกว่าได้คุยกันนิดหน่อยเองคุณลุงก็บอกว่าวันนี้ทำงานยังได้รายได้ไม่ถึงสามร้อยบาทเลยฟังแล้วก็เห็นใจอยากจะช่วยเหลือเลยบอกว่าเอางี้ละกันคุณลุงเดี๋ยวลดราคาให้เอาไหมคุณลุงก็ยืนยันปฏิเสธเลยนะคะบอกว่าไม่เอาเอาราคาปกตินี่แหละเดี๋ยวจะจ่ายที่แปดสิบบาททั่วไปแบบนี้แหละไปฟังเสียงของเจ้าของร้านกันหน่อยค่ะ
มากินเสร็จแกก็นั่งทำงานอยู่ตรงเนี้ยตรงโต๊ะเนี้ย ทำอยู่ เป็นชั่วโมงนะฮะ แกนั่งทำงานของแกผมก็ไม่ได้ว่าอะไร แล้วแกก็มาอีกสองครั้งก็มาขับรถซาเล้งมา ขับรถซาเล้งมาก็เหมือนเดิม ผมก็ไม่ได้อะไรแกแล้ว แต่เมื่อวานเนี้ย มาครั้งที่สี่ ตอนเช้าเลยมาแบบ มาลูกค้าคนแรกเลยอ่ะ ขับรถมอเตอร์ไซค์ตำรวจมา
อืมนั่นแหละค่ะเจ้าของร้านก็บอกว่าหลังๆเนี่ยอ้าวทำไมเปลี่ยนจากลุงซาเล้งกลายเป็นตำรวจไปแล้วนะคะเจ้าของร้านเขาก็บอกว่าประหลาดใจเหมือนกันแอบคิดลึกๆนะหรือว่าถูกสายสืบแอบเข้ามาล้วงความลับหรือเปล่าทำนองว่าร้อยตำรวจโทปลอมตัวมาแบบนี้คุณผู้ชมเพราะว่าคุณลุงเนี่ยเล่นสวมเครื่องแบบตำรวจเต็มยศแถมยังขี่รถจักรยานยนต์ของตำรวจมาด้วยนะคะแต่สิ่งที่เหมือนเดิมก็คือท่าทางการพูดคุยเมนูที่สั่งรวมทั้งมุมที่นั่งด้วยเจ้าของร้านเลยขอถ่ายภาพเก็บไว้ก่อนที่จะโพสต์ลงโซเชียลนะคะซึ่งก็เป็นรูปเดิมโต๊ะเดิมมุมเดิมในครั้งแรกที่เจอกันสำหรับคุณลุงซาเล้งท่านนี้คุณผู้ชมมารู้จักกับเขากันหน่อยค่ะเขาคือร้อยตำรวจโทอรรถโรจน์สุขใสรองสารวัตรจราจรสภ.เมืองสงขลาปีนี้อายุห้าสิบเจ็ดปีแล้วนะคะฝั่งซ้ายลุงซาเล้งฝั่งขวาตำรวจพี่เอกเป็นยังไงต่างกันไหมคะ
ครับ หน้าตาเหมือนกันเป๊ะ แต่ว่าเครื่องแต่งกายแตกต่างไป มาเต็มยศเลยฮะ
ค่ะแล้วก็มุมเดิมด้วยนะเอียงคอยกมือคือเหมือนเดิมเลยอ่ะพี่บ๊อบ
ครับ
อ่าคุณผู้ชมทีนี้ผู้สื่อข่าวของเรานะคะก็เลยไปสอบถามคนรู้จักหน่อยก็เลยทำให้ทราบว่าคุณลุงตำรวจท่านนี้เป็นคนขยันนอกเวลางานเนี่ยมักจะหาอะไรทำหรือไม่ก็จะทำงานเสริมอยู่เป็นประจำค่ะโดยที่ไม่เกี่ยงงานเลยนะงานหนักงานเบาทำหมดอย่างล่าสุดค่ะคุณผู้ชมเป็นจิตอาสาตัดหญ้าบนเกาะกลางถนนด้วยซึ่งก็อยู่ใกล้กับบ้านพักเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็เพื่อความสวยงามเพราะว่าพบว่าหญ้าบ่อยครั้งเนี่ยก็จะรกรุงรังนะคะแล้วก็ไม่มีหน่วยงานไหนมาเหลียวแล จึงตัดสินใจเป็นจิตอาสาซะเองเลย จัดการเอง โดยมองว่าช่วงวัยใกล้เกษียณควรทำประโยชน์หรือว่าทำอะไรดีๆเพื่อกับสังคมบ้างนะคะ และนี่ก็เป็นคำตอบค่ะว่าทำไมทุกครั้งที่มาทานก๋วยเตี๋ยวถึงสวมใส่แต่ชุดเดิมๆนะคะ คุณลุงไปตัดหญ้ามา
อืม อ๋อเพิ่งไปตัดหญ้ามาชุดของจิตอาสานี่เองนะครับ
อ่าใช่ ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ
อ้าวชื่นชมคุณตำรวจด้วยนะครับ นี่ฮะเจ้าของร้าน
จะใส่ชุดตำรวจไปตัดหญ้าก็กระไรอยู่
ร้อนไง
เดี๋ยวปฏิบัติหน้าที่แล้วชุดจะเลอะ
ค่ะ
เออมันต้องมีชุดประจำกายอย่างนี้นะฮะ
อืม
เจ้าของร้านเลยงงไปเลย
ค่ะ
งงไป